โอมุชูเปอร์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะมาทำเมนูข่างปองนะคะ หรือว่า มะละกอทอดได้เองค่ะข่างปองก็คือภาษาไทยใหญ่นะคะ เป็นของที่หนูชอบมาก ซึ่งเราต้องเจอน้ำมันเจอไฟนะคะ เจอควันค่ะ เราก็ต้องเติมหน้าใสด้วยนี่เลยค่ะ จุฬาเซรั่มนะคะ ทาก่อนที่เราจะไป ทำกับข้าวนะคะตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะคะ ก่อนที่จะนอนค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้ว <laughs> ขอทาก่อนนะคะ แล้วค่อยไปทำกับข้าวค่ะ นี่ใส่นิดเดียวนะคะ ที่จริงเขาใส่แค่เม็ดถั่วนะคะ เติมก่อนนะคะ นี่ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักแชทมาได้นะคะ นี่เติมหน้าใสแล้วจะไม่ใส่แป้งนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเย็นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำกับข้าวแล้วนะคะ ชุ่มชื้น ค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปทำเมนูข่างปองนะคะ เราก็มาเก็บวัตถุดิบก่อนนะคะ นั่นก็คือ มะละกอค่ะ วัตถุดิบที่ขาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นพระเอกของเรื่องนี้ค่ะ ของเมนูนี้ไม่ใช่เรื่องนี้ <laughs> ลูกนี้น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วมั้ง ลูกไหนดี เอา นี่ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำข่างปองนะคะ ไปกันค่ะ ทุกคนเราจะมาทำข่างปองแล้วนะคะ เราก็ซอยแบบชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะคะ ก็ไม่เล็กก็ <laughs> ถ้าอยากได้เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าหนูก็จะเอาชิ้นประมาณนี้ค่ะ ซอยเสร็จเอาไปล้างน้ำนะคะ แล้วก็จะมาใส่เครื่องที่ตำไว้นะคะ ก็จะมีขมิ้นนะคะ แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็จะมีใส่ อะไรนะกะปิเล็กน้อยนะคะ เกลือนิดนึงค่ะ ก็คืออันนี้ถ้าสมมติว่าใครอยากได้จืดก็ได้นะคะทำแบบจืดๆก็คือต้องมีคู่กับน้ำจิ้มนะคะนี่เราก็ ไม่ทำน้ำจิ้มค่ะ ก็เลยต้องทำแบบ เข้มๆอย่างนี้นะคะ นี่ก็คือพริกแบบสะใจมาก ขย่ำขย่ำก่อนนะคะ แล้วค่อยเติมแป้งค่ะ แค่แบบรสชาติมันเข้าถึงเนื้อมะละกอก่อนนะคะ จะเลือกเราชิมสิ <laughs> ค่ะทุกคนตอนนี้น้องก็จะมาใส่แป้งข้าวเหนียวนะคะ นิดนึงค่ะ ใส่แบบใช้สายตากะเอานะคะ บางคนก็เขาอาจจะใช้ช้อนตวงเอานะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้านิดนึงนะคะ ใส่อย่างละนิดค่ะ ให้แบบมันไม่กรอบเกินนะคะ ถ้าใช้แต่แป้งข้าวเหนียวมันก็จะแบบแข็งนะคะ อันนี้เราก็ใส่แป้งข้าวเจ้าผสมด้วยนะคะ เพื่อที่มันจะได้ไม่แข็งเกินนะคะ เทน้ำลงไปนิดนึงนะคะ ผสมแป้งเสร็จเราก็ ทอดได้เลยนะคะ ทุกคนผสมแป้งเสร็จนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทอด แล้วนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ทอดกระป๋องนะคะ ต้องใส่น้ำมันเยอะๆนะคะ เวลาทอดของปองต้องใช้น้ำมันเยอะๆค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือขำปองก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ายังทอดไม่หมดนะคะ หน้าตาที่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ ตอนนี้ก็คือมืดแล้วนะคะ ทุกคนได้ยินเสียงจิ้งหรีดไหมคะร้องดังมาก แล้วก็เสียงอะไรเมื่อกี้นกหรือว่ากบอะกวัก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  <laughs> เสียงอะไรก็ไม่รู้นะคะ ช่างมาเถอะค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะกินข้าวแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขามปอง ใครที่อยากจะกินนะคะ สามารถทำได้นะคะ ทำแบบที่น้องทำก็ได้นะคะ หรือว่าไปซื้อแป้งสำเร็จรูปก็ได้ค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใครสนใจเซรั่มนะคะ หรือว่าจุฬาเซรั่มค่ะ สามารถทักแชทมาได้นะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย